จะเป็นคนไทยก็ได้หรือชาวต่างชาติก็ได้ ข้อกำหนดก็คือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ ช่วยกันสรรหาคนที่สมควรได้รับ ประชาชนทั่วไปที่ไปทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จัก เป็นที่เข้าใจแล้วก็เป็นที่นิยมกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนชาวต่างประเทศทั้งที่อยู่นอกประเทศและ ชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยถ้าคนไทยสามารถทำให้ความเป็นไทยเผยแพร่ออกไปทั่วโลกแล้วรายได้ก็จะเข้าคุณไปต่างประเทศพอเขารู้ว่าคุณเป็นคนไทยเขาก็อยากจะมานั่งคุยกับคุณมันจะมีอานิสงส์ดีต่อคนไทย
ผู้ที่ได้คัดเลือกรับรางวัลการทูตสาธารณะจะได้ถูกสลักชื่อลงบนโทรฟี่ที่ชื่อว่าความปรารถนาดีหรือ Goodwill และการสลักชื่อลงบนแผ่นโลหะ ซึ่งทั้งสองรางวัลจะจัดแสดงไว้ที่กระทรวงการต่างประเทศ โดยผู้ได้รับรางวัลจะได้รับถ้วยจำลองไปถือครอง นอกจากนั้นยังได้รับเงินรางวัล สามแสน บาทต่อรางวัล พร้อมประกาศนียบัตร
จากหนึ่งรางวัลในปีที่แล้วเป็นสามรางวัลปีนี้ ให้บุคคลองค์กรอะไรก็ได้ใครก็ได้จะเป็นคนไทยก็ได้หรือชาวต่างชาติก็ได้ข้อกำหนดก็คือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ
กระทรวงการต่างประเทศและมูลนิธิไทย ขอเชิญชวนทุกท่านเสนอชื่อผู้ถูกสมควรยกย่องเป็นทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเข้าพิจารณาและได้รับเชิญชูเกียรติในฐานะบุคคลต้นแบบที่เผยแพร่ประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก
เจตนารมณ์ของ รางวัลการทูตสาธารณะเนี่ยนะครับคือหนึ่งเชิดชูคนที่เขาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอันที่สองเนี่ยอยากจะส่งเสริมให้เขาทำความดีต่อไป อันที่สามก็สำคัญ คือเพื่อให้คนเนี่ยได้เห็น ว่าบุคคลทั่วไปทำงานการทูตได้อันนี้ก็เป็นแบบอย่าง
สามารถเสนอชื่อตนเองได้ หรือหากเสนอชื่อผู้อื่น ผู้เสนอชื่อต้องได้รับความยินยอมจากผู้ถูกเสนอชื่อก่อน สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏ